อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
เจ๊ดอกไม้
เจ๊ดอกไม้
จ้า
บ่ได้มาตามจักงวดแล้ว
สองเนาะ
สองงวดเนาะ
หลังจากงวดเจ็ดเจ็ด
ข้ามจักหน่อย
งวดเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ลืมคือกัน จ้า
งวดเจ็ดเจ็ดให้ให้เจ็ดเจ็ดมันมันบอก
ให้เจ็ดสองมันออกเจ็ดเจ็ด
นั่นวะ
อืมให้เจ็ดสอง
แล้วก็เจ็ดเจ็ดอีกเดียว
ที่ฝันเห็นงูเด้มันออกเจ็ดเจ็ดอ่ะ ได้
อ่า
ได้เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
จ้า
แล้วก็เจ็ดเจ็ดนั่นมันว่าวันนั้นให้เราให้เจ็ดเจ็ดนั่น
แม่น
มาออกย้อนหลัง
มาออกย้อนหลัง
อ๋อสิแม่นแล้วอันลืมเขาคือกัน
แม่นวะ ลืมเหรอลืมงวดดินะ
ออกย้อนหลังเออลืมเพราะว่าเฮาเฮาเฮาบ่ได้มา
บ่ได้มาหาจนลืมงวดเลย
จ้า
สามงวด ประมาณสามงวดเนาะ
ครับ
สามสี่งวด
สำหรับของเราเนี่ยเป็นความฝัน
แม่น
แม่นบ่ครับ
จ้า
เป็นความฝัน
ตัวเลขความฝัน
แต่งวดนี้บ่มีความฝันแต่ว่ามัก
มักงอเลขมัก
เป็นอะไรขึ้นมาก
เลขมักนี่มักจะออกคือกันเด้ เลขมักนี่ก็มักจะออก
เอางวด
ว่าหันมักสี่ห้าฟันสี่ห้าแต่ออกห้าสี่แต่ก็ได้อยู่แต่ว่า
อันงวดที่
ตัวฟันหนัก ตัวกลับได้น้อยแต่ได้อยู่
ถึง ถึงตัวกลับ
จ้า
ไป
มักห้าสี่
ไปหนักหาซี่
มักสี่ห้า
มักสี่ห้า
ฟันสี่ห้าว่าหั่นน่ะ
มักที่หา
ฟันสี่ห้า
ซื้อลอตเตอรี่ก็สี่ห้าบ่กลับเอาห้า
แต่มันออกห้าสี่
จ้า
ถือยุ่งงวให้เนาะ
ก็เลยถูกตัวกลับ
ครับ
ได้บ่หลายจ้า
เป็นตัวกลับได้พอหลายตัวตัวนี้มันพอได้หลาย
จ้า
อืม
งวดนี้เป็นเลขที่
เป็นเลขที่มัก
เลขที่มักเนาะ
เป็นเลขที่ชอบเลขที่มัก
นั่น เอฟซีโทรมาติ
มัก
จ้า
มี เอฟ ซี อยู่บ่
<laughs> มีแล้วเนาะ
เอฟ ซีก๋วยเตี๋ยว
เอาบ่อ๋อ
เออ
เอฟ ซี มากินก๋วยเตี๋ยว
เออ
อืม
ชอบตัวไหนออกตัวนั้นเนาะ
ชอบตัวไหนออกตัวนั้นสำหรับเจ๊ดอกไม้
จ้า
งวดที่แล้วหาซี่ซี่หา
ก๋วยเตี๋ยวนี่มีซื้อร้านไปเขาไม่มีซื้อร้านผมไม่ตั้งซื้อให้นะ
บ่มีจักเที่ยจ้า
ซื้อร้าน
ร้านสูจริง
<laughs>
บ่เจ๊งจักเที่ยติโซเจ๊งอะ
ไม่จริงได้เครือ
บ่เจ๊งจักเทื่อเราเฮ็ด
ครับ
เป็นแต่
ถ้าถ้าใครมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานี่มาสามคนนี่สั่งสองก็พอ
บ่กินบ่เบิด
ถ้ามาสั่ง
ชามใหญ่ชามพิเศษเนาะ
แมนผมว่าซ้ำมันกินได้สองคนน่ะ
หลายอีหลีครับพี่น้อง
ได้หลายครับ
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นก็ได้หลายเนื้อก็ได้หลาย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนี่โอ้ย
แซ่บพร้อมอืม
เนื้อครึ่งกิโลชามหนึ่ง <laughs> นั่งกินบ่หันเกือบบ่เบิด
โอ้
บ่เบิดแล้วมาเที่ยใดกินบ่เบิดจักเทื่อ
ถ้าเพิ่นเพิ่นได้สั่งพิเศษเนี่ยถือว่าคนนั้นสุดยอดเนาะ
นะ อ่าผู้ใดอยากอุดหนุนก็มาเนาะอยู่
ครับ อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทหญิงลีอ่า
หญิงเลือกหญิงลี
อืมเอาครับ
มีร้านเดียวนี่ละ
เมื่อวานเห็นว่าหญิงลีมาติ
เมื่อก่อนจ้ะหญิงลีมาขายซอย
โอ
อืมโอ้หญิงลีมาขายก๋วยเตี๋ยวซอยเด้อ
้ มาถามเลขหญิงลีเนี่ย
นายกลี
เอาโทษว่าจะเปิดตัวรถนายกเตะ
มาบ่ทันเนาะ อ๋อเปิดตัวเพิ่นสิลงนายก
<laughs> ลงนายก
โทษ
อบตบ่
สิลงนายก
โทษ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 
ฮ้อน
อ๋อ
ครับ
หญิงลี
ครับผมงวดนี้มักตัวใดล่ะครับผมงวดนี้ขึ้นมัก
งวดนี้ขึ้นมัก
มีสามตัววะ
ขึ้นมักมีมีสามตัวจ้ะแต่ว่าตัวที่สี่ก็สิซื้อไว้อยู่
อืม
คือทำบุญนำวัดป่าหนองบัวรองเพิ่นเพิ่นทำบุญว่าหันแม่อันครบครบสิบสามปีของเพิ่นนะก็สิซื้อไว้นำเพิ่น
อืม
แต่ตัวมักก็คือสี่เก้าจ้ะ
อ่ะ
สี่เก้างวดนี่
สามตัวมีตัวไหนแน่ครับ
เอา
อ่า มักสี่เก้า
เลขสามเลขสามตัวนั่นไหม
สามตัวเป็นหนึ่งเจ็ดสี่
อ้าวพิมพ์เลยลงพิมพ์
อ๋อเรื่องพิมพ์เขียน
ตัวมักสี่เก้า
เนี่ยมันคือสิเป็นตัวเก่า
มันเก้าสี่ได้บ้างหันบ่แน่ดอกจ้ะ
เต้ งวดว่าหันเก้าสี่เด้
มันไม่แน่
อ่า
สสามตัวอีหยังก็
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่เนาะ
จ้ะ
อืม
อ่ะหนึ่งเจ็ดสี่พิมพ์แล้วโอ้คือเขียนซีป่ะ
เมาน้ำแข็ง
อืม
หนึ่งเจ็ดสี่
สองตัวครับ
สองตัวสี่เก้า ตัวร้องกับสี่ศูนย์ด้วยจ้ะ
เอาสอง อ่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ถ้าตัวมักน่ะสี่เก้าฟันสี่เก้า
สองสี่เก้าสี่เก้า สี่ศูนย์
แล้วก็
สี่ศูนย์ถึงเป็นขึ้นเลขก็มันมาขัดมาขวางมันก็เป็นตาออกยากทีละคือ
สี่ศูนย์ ฮะ ฮะจากแล้วจากมันสิออกตัวใดแล้วเนาะ
ตัวเป็นมงคลนี่มักหนึ่งสามแหมเป็น
ฮะ
เอ้า
ของวัดป่าหนองบัวรองอ่ะฉันโอนเงินไปทำบุญน้ำเพิ่นหนึ่งสามฉันมัก
อืม หนึ่งสามอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้านั่นนี่แหละตัวที่สี่แถม
ตอนแรกนี่เขาไปเห็นเจ๊ดอกไม้นี่อยู่วัดป่าหนองบัวรองนี่เด้
จ้า
ครั้งแรกเลยตั้งแต่ประมาณสองปีสามปีแล้วเนาะ
อันเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ไปเนาะค้าหลานน้อยก็เลยต้องโอน
สามปีเกือบสามปีกว่าแล้ว
ทำบุญน้ำเพิ่นเอา
หนึ่งสามเนาะครับอีกตัวหนึ่ง
จ้าหนึ่งสามเคยเคยโอนไปทำบุญน้ำเพิ่นครบรอบจังซี่ละออกของเพิ่นเลยอันนี้ครบรอบสิบสามปีของวัดน่ะ
หนึ่ง อืม ก็เลยมีเป็นที่มาของหนึ่งสามงวด
จ้า
งวดนี้เนาะ
จ้า
แต่มักมักที่สุดนี่คือ
สี่เก้า
สี่เก้าวงกลมสีแดงแดงเลย
มัน
จ้า
ที่บ่ให้ออกตัวอื่นเนี่ยบ่เลขนี่
อะ
ที่ให้ออกแต่ตัวเก่าเด้
บ่แน่เด้แต่ปีนั้น
แต่แล้วเรามักตัวนี้เนาะ
บ่แน่เด้แต่ปีนั้นสิบเอ็ดออกแล้วออกอีกออกตั้งสามสี่เที่ยพุ่นเด้แล้วในต่อๆกันน่ะ
เออแต่ว่า หนึ่งสามนี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง
จ้า
เลขวัดป่าหนองบัวลอง
สี่กับเก้ามันก็สิมากันลอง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 ซั่นนั่นติห้างวดตั้งห้าหนึ่งก็ออกสองสองรอบเนาะแล้วก็มาหาศูนย์อีก
จ้า
มาล่าสุดมาหาสี่
มันก็ยังมาปีนอีกคือเก่า
มาหาสี่อีก
แม่นจ้า
เก้าเก้านี่มันสิเป็นหกเลยบ่นี่
บ่
บ่เป็นติ
อืม
ฉันบ่มักฉันบ่ซื้อเด้
เก้าเป็นเก้า
อืม
มักซื้อแบบเนี้ย
ถ้าก้มหัวลง
บ่มักเลย
ฟันเลยอะ
ถ้าก้มลงเราว่าสิวินพุ่นน่ะ
<laughs>
<laughs>
เอา
บ่ต้องก้มดอกกระบะ
บ่บ่ต้องก้มเอาสี่เก้าตัวเดียวนี่แหละแค่นๆนี่แหละอะเอา
อืม สี่เก้าตัวเดียว
มักสมัคร
ฝันบ่ได้ฝันน้องวันนี้เนาะ
บ่ได้ฝันเลยจ้ะ
บ่ได้ฝันเอาแต่เลขมักนี่แหละเอา
เลขขยันตัวใด
เลขขยันเด้บัดนี้เลขออกกำลังกายเลขแล่น
ตัวใด เดี๋ยวเด้อจ้ะ
มักตัวใดครับ
หามั้ง
เอา
มันเป็นหาได้อัน
คือบ่มีหาในนี่บัดนี้
เลข
อืม
แม่นแต่ละ
เพิ่นสิว่าทำไมทำไมวิ่งห้าสิว่าอีกแล้วเนาะ
บ่รู้กัน
อืม
บนมั้งอันนั้นน่ะ
จับจับคู่ไม่มีห้าเลยเพิ่นสิว่าอีก
จ้า อันนั้นเป็นหาบนเหรอมั้ง
ฮะ
แต่แต่แต่อันนี้คือมันเป็นของล่าง
อืม
มักล่างนะ
หนึ่งเจ็ดสี่ ให้พี่น้องไปแยกเอาบ่นี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่ยังสี่ก็ได้เนาะ
จ้าแต่ว่าบนมันเป็นหาไหม
เอาเอาจังใดวิ่ง
เลขเลขวิ่งอะวันนี้เลขมากแล้วแต่ดอก
เลขมัก เอาวิ่งหาคือ
ถ้าหาถ้ามันสั้นหาถ้ามันจับคู่กับคู่ใด
เออ
หาหนึ่งจ้ะ
ฮะ
หาหนึ่ง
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 แม่นมันก็เป็นนักสัตว์อีหลี
เอาเอาอีกหางหนึ่ง
เออเอาหาหนึ่ง
เพราะเพราะว่ามันมีวิ่งหาเนาะเดี๋ยว
เออวันนี้เลขเลขวันพาบ่ายสามมันก็เป็นหาหนึ่งใช่ไหมจ้ะอันนี้ก็เป็นเลขวิ่งมันก็หาหนึ่ง
เอา เอาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งห้าหนึ่งเนาะเพราะว่าเราบอกว่าเรามัก
ออกแล้วก็ออกได้
อืม
มีแต่เลขออกแล้วตัวนี้
มันเรียกออกแล้ว
จ้ะ
มันจะออกอีกอ้าววิ่งห้าเขียนสีน้ำเงินให้อันนี้
ฮ้อนฮัก
ห่อนห่อนอากาศจ้างห่อนเลยพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อน
วิ่งห้าเอาวิ่งห้าบน
มันออกม้วนนี้ปุ้ยเองแล้ว
ล่างละเอาไอ้มันอยู่นี่ละ
บนล่างเขาโหลดดิ
อืมมันไปใส่เอาดิ
บนล่างเลยไปกลับเอาอ่ะวิ่งห้าเม็ดเดียว
เอา โซ่ไปเนี่ย
โซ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 เดี๋ยววงกลมกันวงกลมตัวเรียนกันเดี๋ยวพี่น้องสิให้ไม่ให้ดูสักทีสิว่าอีกนะเอา
ฉันซื้อกับมักตะซี่เก่าก็ซัดตะ
อืม
เอา
ซี่เก่าไปหลายๆเลยล่ะ
คือคืองวดว่าหันกับมักไอ้
มักซี่หา
สี่หากันนักแต่สี่หา
นักซี่หาหาซี่มันร้องกันเลยบ่ค่อยได้หลาย
กลับไปอยู่แต่ว่าบ่ได้หลาย
อืม
จ้า
งวดนี้มักสี่เก้าหานมาเก้าสี่เด้อพี่น้องหนักๆนะเด้อ <laughs> ออกแล้วออกอีกได้เนาะมีแค่นี้เนาะตัวเลข
สี่เก้าเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่เก้าสี่ศูนย์หนึ่งสามห้าหนึ่งวิ่งห้า
วห้า
บอห้านะครับพี่น้องสำนี้เด็กมักเด็กชอบ เด็กคือว่ามันสิออก
โดนๆมาตามเทียหนึ่งเด้อพี่น้องบ่ค่อยได้มา
อืม แล้วก็มาบอกพี่น้อง จดไว้แคปไปเลยเด้อทุกคน แคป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 
อ่ามีแค่นี้บ่หลายตัวดอกจำบ่ก็ได้
จ้า
ครับผม
หนักที่สุดคือสี่เก้า
จ้า
ตัวเดียวนะครับ
โอเคครับผมอ่ะ
อ่ะ
ตามนี้ละพี่น้อง โอเคครับอ่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณเจ๊ดอกไม้นะครับ
เจ๊ดอกไม้นะครับ ขอบคุณ
ค่
เฮงๆรวยๆ
ครับสวัสดี
ะมันหมาน
ปังๆสวัสดีคร
ครับ
จ้า
ับ
จะส่งกันมาเนาะ
เอาเราเฝ้าที่ไปหับหลาน
เนี่ย
อ่ะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะมักชอบจึงค่อยเอาบ่มักก็ชอบเบิ่งแล้วพันพลาดนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคร
เตรียมสิลกอย่างเดียว
ทางสิลูกอย่างเดียว
ับสวัสดีครับ